SUZUKI Celerio นะครับ ก็รถลูกค้า เป็นรถ เปลี่ยนวิทยุมาแล้วนะครับ ก็เป็นจอ 7 นิ้วนะครับ
นายสมชายมรกตศรีวรรณ
รถลูกค้าทำเครื่องเสียงมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
อธิบดีกรม
อัปเกรด จอ 7 นิ้ว Pioneer มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนลำโพงแกนร่วมคู่หน้ามาแล้วนะครับ ก็ คู่หลังรุ่นนี้ไม่มีลำโพงประตูแถมมานะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดเพิ่มลำโพงประตูคู่หลังนะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ไม่มีลำโพงแถมมาก็ไม่มีสายเมนมาให้ด้วยนะครับ ก็ต้องทำการ ติดตั้งเดินสายเพิ่มเข้าไปให้1ชุดนะครับ คู่หลังเลยซ้ายขวานะครับผม ติดตั้งกับ spacer นะครับ ก็ประมาณนี้เลย นี่ก็รื้อชำแหละเสร็จแล้วนะครับ อันนั้นยังไม่ได้ฝั่งนู้นยังไม่ได้ทำครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือร้อยเข้าตัวนี้ให้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วลูกค้า ฝากให้เช็ค ลำโพงหน้าซ้ายนะครับ อาการนะครับหน้าซ้ายดังเบา หน้าขวาดังแรงปกติครับ ก็เช็ค balance fader แล้วนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งศูนย์ปกตินะครับ ก็สันนิษฐานนะครับว่าอาจจะเป็นที่ตัวลำโพงแกนร่วม 6.5 นิ้วที่อัปเกรดมาก่อนหน้านั้นอาจจะมีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวต้องรื้อแผงประตูนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับ ตัวดอก ก็จะได้คำตอบนะครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งชุดหลังก่อน เพราะว่าเดี๋ยวชุดหลังต้องเดินสายเข้ามาจ้ำกับ ตำแหน่งลำโพงคู่หลังนะครับ front rear ของตัว Pioneer ตัวนี้นะครับผมซ้ายขวา ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยชำแหละประตูหลังประตูคู่หน้ามาเช็คดอกลำโพงให้ลูกค้าอีกทีครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็มาชมกันอีกทีครับ
ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น
อันนี้ก็ เอาออกมาเช็คให้ลูกค้าแล้วนะครับ
อยากจะกวนใจ
ลำโพงหน้าฝั่งซ้ายดังเบานะครับฝั่งนี้นะครับก็เป็นที่ดอกนะครับ
อยากถามเธอสักคำ หน่อย
อันนี้ก็เช็คให้แล้ว
หากว่าเธอ รักใครสักคน
เอาดอก test มา
จะฝืนใจ
ต่อเข้ากับลำโพงหน้าฝั่งซ้ายเลยนะครับ
ได้หรือเปล่า
อันนี้ติดนะครับ แต่ติดแต่เสียง
ฉันรู้ฉันเป็นแค่คนไกล
แหลมเบาๆนะครับผมเสียงกลางมันขาดนะครับ
ไม่ใกล้ใจเธอ็เล
ก โอเคนี้เสร็จเรียบร้อย
ย ฉันรู้ตัวดีถ้าฉันบอกรักเธอก็อาจเมิน
นี่ก็เดี๋ยวไปดู ลำโพงประตูหลังนะครับที่ติดตั้งตรงประตู
เก็บไว้ยังไงก็ยิ่งเจ็บ มองแล้วไม่เห็นจะมีทางไหน แต่จะให้ฉัน
ก็ฝั่งซ้าย
ทำอย่างไร ฉันรักเธอแล้วทั้งใจ จะไม่ให้รักไม่รักได้อย่างไร ฉันฝืนตัว
ก็ติดตั้งเดินสายแล้วให้ใหม่เรียบร้อยหมดเลยนะครับ
ไม่ได้อยากจะกวนใจ อยากถามเธอสักคำหน่อยหากว่าเธอรักใครสักคน
ก็สรุปลำโพงหน้าฝั่งซ้ายมีปัญหาก็
จะฝืนใจ
เดี๋ยวลูกค้าใส่ชุดหลังไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าค่อยว่ากันว่าจะ
อยาก
ให้เปลี่ยนหรือยังไง
สักคำหน่อยได้ไห เวลาเธอรักใคร
อันนี้ก็ร้อยสายเข้าไปให้ใหม่
เธอห้ามใจ และไม่ เธอ เธอจะรักไม่รักมันก็ไม่รู้เธอเก็บไว้ในใจ
เสร็จเรียบร้อยครับ
อย่างเดียวที่รู้คือทนต่อไปไม่ไหว
กับงานติดตั้งลำโพงแกนร่วม 6.5 นิ้วประตูคู่หลังนะครับใน Suzuki Celerio แล้วก็อันนี้เช็คให้ลูกค้าฟรีครับ
มันก็ไม่รู้
ก็ไม่ต้องแกะครับเช็คที่ต้นขั้วเลย
ไม่อยู่ ก็เลยต้องถามเธอดู
อันนี้มันดังเบา
รู้ใจ เธอจะรักไม่รัก
ฝั่งนี้ดังแรง
ไม่รู้จะเก็บไว้ในใจมันก็ไม่อยู่
คู่หน้าลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นลำโพงแกนร่วม 6.5 นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ฝั่งนั้นดังเบาเช็คต้นขั้วแล้วต้นขั้วดังแรงนะครับก็วิทยุปกติ ปลั๊กสายเมนปกติ
จะเก็บไว้ในใจ
ลำโพงแน่นอนครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมก็ท่านใดสนใจก็ทักได้เลยนะครับผมต้องการทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับงานติดตั้งลำโพงประตูคู่หลังนะครับผมใน Suzuki Celerio
Beyond Infinite
ขอบคุณครับ
คู่ฟาเรนไฮต์ขอเชิญ
Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside. So shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond.